คุณนั่นแหละจวงซินเหยียน คุณเป็นได้แค่จวงซินเหยียนเท่านั้น
เธอได้ยินอาจารย์พูดถึงตำนานของกุหลาบแฝดนี้หรือเปล่า ถ้ากุหลาบทั้งสองนี้ไม่ตายพร้อมกัน ดอกหนึ่งก็จะเสียหาย อีกดอกผลิบานอย่างเดียวดาย
ฉันเจอเขาแล้วจริงๆ ดอกไม้แฝดไง อีกคนบนโลกที่เหมือนฉันเปียบน่ะ ฉันชื่อจวงซินเหยียน คนพวกนี้มาหาฉัน จึงเข้าใจผิดว่าเธอเป็นฉัน
คุณชื่อจวงซินเหยียน ผมคือคู่หมั้นของคุณ
ฉันชื่อจวงซินเหยียน การแต่งตั้งประธานคนใหม่ครั้งนี้ ฉันไม่เห็นด้วยค่ะ
จวงซินเหยียนถูกส่งไปเมืองนอกเมื่อ17 ปีก่อน ไม่มีทางกลับมาแน่นอน
เหยียนซิงเฉิง คุณเป็นใครกันแน่ คุณเป็นคู่หมั้นของจวงซินเหยียนจริงเหรอ
คุณไม่มีสิทธิ์รู้ว่าผมต้องการอะไร
คุณจะทำอะไรอะเหยียนซิงเฉิง คุณปล่อยฉันนะ
คุณว่าผมจะทำอะไรล่ะ
ฉันเป็นจวงซินเหยียนตลอดไปไม่ได้หรอก
คุณคือเสิ่นม่านหนิงใช่ไหม
วันนี้คุณจะช่วยอยู่เป็นเพื่อนฉันได้ไหม
ซินเหยียนตายแล้ว แต่คุณต้องมีชีวิตต่อไป ผมจะช่วยคุณเอง
ฉันเชื่อคุณ เรามั่นกันเถอะ
คุณรู้ไหมว่ามั่นกับผมจะหมายความว่ายังไง
ฉันรู้ค่ะ ดังนั้นคุณจะมาอยู่เคียงข้างฉันได้ไหม
ได้ พวกเรามั่นกัน
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง